ดราม่าอีกจ๊ะปล่อยโฮแต่เจอแฟนๆตั๊กแตนเมียนรัวไหนว่าจบต่อความยาวสาวความยืด ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้นเลยดราม่าคลิปจ๊ะปล่อยโฮแต่เจอแฟนๆตั๊กแตน เมนรัวไหนว่าจบตั้งแต่ไลฟ์สดต่อความยาวสาวความยืด จากกรณีเมื่อวันที่ หก สิงหาคม หกสิบหก มีการโพสต์คลิป ชมคลิป ลูกทุ่งดังจ๊ะนงผณีลง TikTok พร้อมแคปชั่นว่า จ๊ะพูดที่สุพรรณว่าใครทำอย่างไรขอให้ได้อย่างนั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมจ๊ะ โดยเป็นคลิป ขณะที่จ๊ะนงผณีไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุพรรณบุรีตอนหนึ่ง สาวจ๊ะได้ร้องไห้กลางเวทีพร้อมพูดขอบคุณแฟนคลับที่มาให้กำลังใจว่า วันนี้ทุกคนมากอดจ๊ะแล้วพูดกับจ๊ะว่าเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่รับฟังจ๊ะนะ วันนี้ขอบคุณที่กอดจ๊ะให้กำลังใจจ๊ะพร้อมทั้งยังลั่นกลางเวทีด้วยว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้นเลยโดยแฟนๆกรี๊ดและปรบมือให้กำลังใจกันลั่น อย่างไรก็ตามพบว่าเกิดดราม่าขึ้นมาอีกเมื่อมีคอมเมนต์เข้ามารัวๆดราม่าสาวจ๊ะ ประมาณว่าจะจบแบบน่ารักมาต่อความยาวสาวความยืดวงการเดียวกันจบจบได้แล้ว แถมยังมีคอมเมนต์ชมสาวตั๊กแตนไปอีกอาทิต่อความยาวสาวความยืดแทนที่จะจบจบน่ารักรักไป ไหนว่าจบตั้งแต่ไลฟ์สดแล้วน่าจบได้แล้วเพราะถ้าพูดไม่หยุดเดี๋ยวรถทัวร์ยูเทิร์น ไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่คำนี้ลอยมาเลยเป็นกำลังใจให้ตั๊กแตนเป็นต้น